มาแล้วครับ หนังของไอ้พวกล้มล้างการปกครองอะ Breaking the Cycle นะหยุดวงจรอะไรของถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยนะ เข้าฉายแล้วนะครับใครอยากไปดูบ้างครับยกมือขึ้นแล้วด้อมส้มจะด้อมส้มไปดูแล้ว <laughs> นะโดยเฉพาะด้อมส้มนี่ต้องรีบไปดูเลยนะไป day one เลยนะต้องไปนั่งเฝ้านะเวลาไปดูก็ไม่ต้องยืนเคารพเพลงสรรเสริญนะ นะครับเวลาเขาฉายในโรงก็จะมีเปิดเพลงสรรเสริญไหมโอ้รับรองพวกด้อมส้มนี่ไม่ยืนสักคนหรอกครับ นะฮะ แสดงออกให้มันชัดเจนครับว่าล้มล้างสถาบันนะฮะ นะ นะอย่ายืนนะอย่ายืนถ้ายืนนี่ ถือว่าผิดอุดมการณ์นะฮะ <laughs> นี่ไงครับหนังของพวกล้มล้างเข้าฉายแล้วใครอยากไปดูบ้างยกมือขึ้นนะ แหมมีการเข้าฉายอีกต่างหากนะครับใครจะไปดูอ่ะ นะไอ้พวกด้อมส้มไง นะด้อมส้มไปดูเยอะแยะรับรองได้รายได้นี่โอ้โหทะลุ นะเป็น10 ล้านแน่นอนนะครับรายได้หนังนะ นะใครไปดูก็เชิญนะตามสบายนะครับแอดมินไม่ไปอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไปอุดหนุนให้มันเสียเวลาอยู่แล้วนะนี่เป็นไงคนพวกนี้มีทั้งหนังมีทั้งสื่อมีทั้งอะไรเต็มไปหมด นะถือว่ามันเก่งมากเรื่องสื่อเรื่องอะไร นะครับ เนี่ยทำไมลุงตู่ถึงแพ้ โอ้เนี่ยมีหนังด้วยลุงตู่เคยมีหนังบ้างไหม ลุงตู่เคยทำหนังเกี่ยวกับ ผลงานรัฐบาลบ้างไหม มีไหมสารคดีแบบเท่ๆนะไอ้นี่ก็เป็นผลงานของฝรั่งนะฝรั่งมาถ่าย นะ นะถ่ายแบบ สารคดีอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Breaking the Cycle โอ้โหใครไปดูนี่รับรองว่าอยากเป็นพวกล้มเจ้าล้มสถาบันแน่ๆนะ นะครับเนี่ยมันปล่อยให้ อะไรฉายหนังล้างสมองคนเนี่ยเห็นไหม มันมีสื่อทุกกระบวนการมีสื่ออะไรโอ้โห ดีมากอะนะ มันทำการเรื่องสื่อเนี่ยดีมากนะครับในขณะที่ฝ่ายลุงตู่นะไม่มีอะไรเลย สร้างผลงานก็สร้างไปเงียบๆไม่มีใครรู้ นะครับถนนหนทางก็สร้างไปเงียบๆนะไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมลุงตู่แพ้เลือกตั้ง ไม่แพ้ได้ไงล่ะโอ้โหสื่อมันนะเข้าข้างมันขนาดนี้ นะครับหนังก็มีอะไรก็มีเต็มไปหมดนะ เนี่ยเข้าถึงคนรุ่นใหม่เห็นไหมมันทำหนังเนี่ยมันไม่ได้อะไรหรอกมันอยากจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ นะ มันทำให้ตัวเองดูดีอ่ะนะเห็นไหม ดูหล่อดูเท่ดูอะไรไม่ต้องแปลกใจหรอกที่โพลมันชนะ นะครับโพลมันชนะเลือกตั้ง อะไรโพลเลือกตั้งอ่ะโอ้ยให้พิธาเป็นนายกเพราะอะไรเพราะสื่อคนรุ่นใหม่มันเข้าถึงหมดไง สื่อนะครับ นะ โอ้ยไอ้พวกล้มเจ้าเนี่ยนะ นะครับและที่สำคัญนี่นะโห เวลาใครไปดูนี่นะไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญหรอกเชื่อได้ใครไปดูหนังเรื่องนี้ก็ไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญหรอกก็จะนั่งเฉยๆแล้วก็ยืนทำไมยืนให้เมื่อยยิ่งยืนยิ่งเนินยิ่งเนินยิ่งเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแสดงออกให้มาชัดเจนแสดงออกให้มาเยอะๆครับไอ้พวกล้มล้าง นะมันจะได้โดนตัดสินเร็วๆนะ นะครับ เชื่อเถอะไม่มีใครยืนหรอกนะหนังเรื่องเนี้ย นะมีแต่คนนั่งอ่ะอยากใครอยากดูพวกล้มเจ้าก็ไปดูครับไปดูได้เลยฮะนะ ไปดูไปนั่งดูได้เลยโอ้แม่งยืนไม่ยืนทักคนหนึ่ง นะ นี่ไงไอ้พวกล้มเจ้าแล้วบอกไม่ล้มล้างไม่ล้มล้างแล้วแค่ปฏิรูป <laughs> แล้วแค่ปฏิรูปไม่ได้ล้มล้างนี่การไม่ยืนโรงหนังนี่แหละก็คือการล้มล้างอย่างหนึ่ง นะการเขาเรียกว่าอะไรการด้อยค่า นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ